โัวาอ้เฮียไอแม่คืออค้าวคุณโซนี่หวเฮีย่เงพี่โซหยุดหยุดหยุดเน้ไเรม่คือคุณโซเออเฮียดูาาเดียวไม่หยุดเลยคักดดิฟเลยดิฟ

ไม่ใช่ตรงนี้ต้ get get like, did, did. Yeah. Well. อง really. มอเจ็ดก็ได nope. ้งอนได้ได้เอวนี่ขอร้องผัวน้องเมียเลยไว้เจ็ดไหนครับส Ges ีน้ำเงินนะครับรู้แ <huh> ล้วไว่าจ็ดอะไรมันคือเชฟโรเลตสีสีน้ำเงินมาแต่งเป็นกูเจ็ดแต่งมาแต่งที่อะไรมาแต่งยังไม่มีเนี่ยดลลงมาใเยก็เชฟรุ่นเลยใช่หรอใช่หรออันนี้เหระ มุเจด,ดังกองลงังดังป้องเลยนั่นแน่ไม่เหินไม่เหินเอา้าโอ้ยยังคนดูว่าหายสัตว์ตกใจเฮ้ยทำไมเราไม่ชนะไว้ให้หนักไอ้เตี้ได้เอตี้ตัวเมื่อมาหลักตูดเมื่งเลี้ยวอีกแล้วไอ้เตี้หนักตูดเมื่งเอา้เอา ้ามาก<า>เลโดนไหมวะสายขวาแตกสายขวาแตกสายขวาหลังสวยสวย แตกหมดพี่ขาแตกขาแตกอยากบัมอะให้บัมไหมบัมเลยพี่รอกเราไฟเรอไฟเขาขึ้นก่อนรอสเก็ตไปสเก็ตแล้วหมด็จแล้วโอ้โหในโตัอะไรอ่ะในตัวชาร์จล่าโอ้ยไอแม่คืนแนนแน่เมื่อกี้ในเต้โตอย่างเราดดิเี๋ยว อยไปว่อย่างว่าวมันน <et> <ina> ี <what> ่หน่อยดีไป้ใครว่าผบมันเปผบแดกแน่เลือติดมาข้าบผบพี่สูโอ้ตัวผบแดแน่ผบจะเกินกินแดงติดตลอดเลยไอ้เหี้ยยิงกูใช่ยิงแกเปี เตี่ยพบอขาสั้นก็โดนไม่ได้ว่าเตี้ยแล้วครับกลับมากแก้บอกลับขึ้นมาเตี้ยผมก็ยาวนะไปคุณโซโอไม่นะคุณโซเอ้ยาล้วคุณโซเข้าสใจเดียวนที่โดนผมอ่ะ แต่ใจด้วยโอ้เยอะเกินอะจริงมากันกี่คนเนี่ยพอดีรู้ว่าพี่ก็เลยแบบจัดหนังให้หน่อยโอ้เอาจริงอันหลุดแล้วแต่มุนกลับไปเจอเฉยหนึองนี่ก็มาทำไมอ่ะน่ารำลาญไม่มันคือสูตรลับของของผมเอาฉันรดแทบพังเลยผมเห็นรถของเชฟรถเห็นรถแบบนี้ปุ๊บผมรู้ผมคิดไปเลยว่าพี่

nghe cảm thấy không? rồi không biết được, không biết được đâu? đâu đấy, đâu đấy không biết được, được không? có ai vậy không? ai vậy? ai vậy? ai vậy? không ai vậy. không ai vậy. được. đủ. đủ không gì vậy? được rồi. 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 rồi